สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์ การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษมีเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์แผนปัจจุบันหรือการแพทย์แผนไทย สิ่งที่ได้นำมาเล่าในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่อง
โรคทางจิตเวช3กลุ่ม ใหญ่ๆ คือกลุ่มโรคประสาท neurosis พวกนี้รู้ตัวว่าป่วยไม่หลุดโลกไม่มีหลอนนะครับ กับกลุ่มโรคจิต psychotic disorder กลุ่มนี้มักจะหลุดโลกหลุดไปจากโลกความเป็นจริง มีหูแว่วมีประสาทหลอนมีหลงผิดนะพฤติกรรมเบี่ยงเบนนะครับ กับกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มโรคจิตที่เกิดจากร่างกาย นะจากสารเสพติดหรือยาเสพติด หรือปัจจัยที่มีพยาธิสภาพทางร่างกาย พวกนี้ก็เป็น organic mental disorder หรือ organic psychosis นะทีนี้ได้พูดให้ฟังไปบางส่วนนะครับว่ากลุ่มโรคประสาทหรือ neurosis เนี่ยก็จะไปเจอกลุ่มโรควิตกกังวล ที่เรียกว่า anxiety disorder กลุ่มโรควิตกกังวลก็จะมีกลุ่มโรควิตกกังวลทั่วๆไป generalized anxiety disorder กับกลุ่มโรควิตกกังวลแบบตื่นตระหนก นะ panic disorder กลุ่มที่ 2 ของกลุ่มโรคประสาทก็คือกลุ่มโรคซึมเศร้า depressive disorder ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะซึมเศร้าเป็นหลัก major depression หรือโรคซึมเศร้าเรื้อรัง dysthymia หรือโรคมีอารมณ์ซึมเศร้า จากภาวะการที่อยู่ในช่วงการปรับตัวบางอย่าง ย้ายที่ย้ายงานนะเกิดการสูญเสียอะไรต่างๆ แล้วก็ทำให้เกิดการปรับตัวที่ผิดปกติไปร่วมกับการมีซึมเศร้า อารมณ์ซึมเศร้าเขาเรียก adjustment disorder with depressed mood นี่ก็เป็นกลุ่มโรคประสาท อันนี้ก็คือสิ่งที่จะให้เห็นว่ากลุ่มโรคทางจิตเวชสามกลุ่มเนี่ยกลุ่มโรคประสาท กลุ่มโรคจิต และกลุ่มโรคจิตที่เกิดจากร่างกายสารเสพติดที่ยาเนี่ยนะมีหัวข้อ ประเด็นอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญนะ
ซึ่งเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยเราควรจะนึกถึงโรคอะไรบ้าง เราควรจะกังวลอะไรบ้าง หรือเราควรจะดูแล หรือนึกถึงความเร่งด่วนในการรักษาอย่างไร ก็ติดตามชมกันได้เลยครับ
โรคประสาทวิตกกังวลอีกโรคหนึ่งนะก็จะนำมาพูดไปด้วยครับก็คือโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง อันนี้ก็เจอได้บ่อยเหมือนกันเป็น Post-truamatic sress disorder หรือ PTSD เนี่ย ก็เป็นโรคที่มันเกิดจากความกดดันทางจิตใจ หลังจากที่ได้เผชิญเหตุการณ์สะเทือนขวัญสะเทือนใจอย่างรุนแรง เช่น เจอกับภัยพิบัตินะสงคราม หรือถูกทำร้ายร่างกายนะถูกข่มขืนอุบัติเหตุร้ายแรง ผ่านอุบัติเหตุร้ายแรงมา แล้วมันจะก่อให้เกิด อาการทางจิตเวชที่มีความจำเพาะ โดยลักษณะสำคัญจะมี 3 ด้านหลักก็คือ มีการรู้สึกถึงประสบการณ์ที่ตกอยู่ในเหตุการณ์รุนแรงนั้นซ้ำๆคล้ายๆฝันร้ายซ้ำๆอ่ะ คือเจอ เช่น คนที่เคยมีอุบัติเหตุเรือล่มแล้วเขารอดชีวิตมาแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์ ตรงนั้นนะ เขาก็จะ รู้สึกว่าเขายังอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ นะที่น่าสะพรึงกลัวตรงนั้นอยู่ นะรู้สึกซ้ำๆก็อยู่ตรงนั้นแหละ เขาก็จะพยายามที่จะหลีกเลี่ยง สิ่งเร้าที่จะทำให้เขา เกิดความรู้สึกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นหรือสิ่งเร้าที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นนะ แล้วก็มีอาการที่ตื่นตัวได้ง่ายนะครับซึ่งการรักษา โรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงก็มีทั้งการกินยาและการทำจิตบำบัดนะแต่สิ่งสำคัญก็คือ นอกจากการรักษาด้วยยาจิตบำบัดนะการทำจิตบำบัดแล้วเนี่ย ก็คือการให้กำลังใจ การส่งเสริมให้ผู้ป่วยได้เกิดการระบายความคิดระบายความกังวลนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำจิตบำบัดเองนะฮะก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบ เช่น การลองให้ผู้ป่วยได้กลับไปเผชิญกับเหตุการณ์แบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ไปเจอของจริงนะแต่ว่าสร้าง simulation สร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมา จากความคิดจากจินตนาการเขาว่าลองคิดดูซิว่ากำลังเข้าไปสู่เหตุการณ์ตรงนั้น นะเราเจอกับอะไรนะครับ แล้วก็ลองดูว่าแต่ละจุดที่เราเจอนั่นนะ เราจะ ค่อยๆเรียนรู้มาจากมัน แล้วก็หาวิธีการรับมือ ที่เหมาะสม นะสอนวิธีการปรับตัวกับความเครียด แล้วก็อาจจะมีเทคนิคการรักษาด้วย EMDR EMDR ก็คือ Eye Movement Desensitization and Reprocessing นะครับนะอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการทางจิตเวชที่จะใช้การดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีโรคเป็นโรคเครียดหลังผ่าน เหตุการณ์ร้ายแรงหรือสถานการณ์ร้ายแรง ไอ้สาเหตุที่เกี่ยวข้องหรือที่ทำให้เกิด ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรค PTSD เนี่ยมีทั้งปัจจัยด้านชีวภาพ และด้านจิตใจ แล้วก็ยังพบว่ามันมีความผิดปกติของสารสื่อประสาท neurotransmitter ในบางชนิด แล้วก็มีการตอบสนองของระบบประสาทอัตโนมัติที่ ไวเกิน hyper นะไวเกิน ก็ทำให้เกิดอาการขึ้นมา หรืออาจจะเป็นปัจจัยด้านจิตใจ ซึ่งก็เชื่อว่าอาการของโรค PTSD เนี่ย มันเกิดความขัดแย้งใน จิตไร้สำนึกนะเราโครงสร้างทางจิต เลเวลหรือระดับของ จิตเนี่ยมันมี จิตรู้สำนึกจิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึก อันนี้ก็อาจจะเกิดจากความขัดแย้งในจิตไร้สำนึกถูกกระตุ้นโดยเหตุการณ์ที่รุนแรงก็ทำให้ผู้ป่วยเกิดพฤติกรรมที่ เขาใช้คำว่าพฤติกรรมถดถอยนะฮะคือมีการเชื่อมโยงเหตุการณ์กับสิ่งที่เตือนให้นึกถึงเช่นเห็นภาพหรือได้กลิ่นเหมือนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นได้ยินเสียงคล้ายๆมีภาพคล้ายๆนะคือพอพบสิ่งเตือนก็จะทำให้เกิดอาการ หวาดกลัวขึ้นมาเหมือนกับเขาได้ไปเจอกลับไปเจอกับสถานการณ์จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่ถือว่ารุนแรงที่อาจจะกระตุ้นให้คนเราเกิดภาวะ Post-truamatic sress disorder เนี่ยนะฮะภาวะเครียดหลังเจอเหตุการณ์ร้ายแรงก็เช่น อุบัติเหตุร้ายแรงนะครับอุบัติเหตุร้ายแรง ภาวะสงคราม การถูกทารุณกรรมทางร่างกาย หรือทางเพศ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือคนที่ถูกวินิจฉัยว่าตัวเองเป็นโรคร้ายแรง โรครักษายากรักษาไม่หายพวกนี้เช่นบอกว่าเป็นมะเร็งนะ เป็นนู่นเป็นนี่ที่โรคที่มันรักษายากอย่างปัจจุบันก็คือในคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็ต้องมีวิธีการบอกที่เหมาะสมให้คำปรึกษาที่เหมาะสมไม่งั้นก็มันอาจจะกระทบกระเทือนใจจนเกิดภาวะเครียดขึ้นมาได้รุนแรงนะครับ ผู้ป่วยเครียดหลัง เผชิญภาวะรุนแรงนะก็อาจจะแบ่งไปเป็น4กลุ่มด้วยกัน กลุ่มหนึ่งก็จะมีกลุ่มอาการที่หวนนึกถึงเหตุการณ์นั้นซ้ำๆนะคิดถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยเผชิญความร้ายแรงนั้นมาซ้ำๆก็เรียกว่า re-experiencing นะครับก็คนไข้ก็จะมองเห็นภาพเหตุการณ์เลวร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เรียกเป็น flashback นะวาบวาบขึ้นมาในความคิดนะครับ หรือบางทีก็เป็น nightmare ฝันร้ายฝันถึงเหตุการณ์นั้นซ้ำๆนะ กลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มอาการที่หลีกเลี่ยงเหตุการณ์สะเทือนใจเรียกกลุ่ม avoidance นะก็คนไข้ก็จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์สถานที่สิ่งของหรือบุคคลที่อาจจะกระตุ้นความจำความทรงจำของเขานะที่สะเทือนอกสะเทือนขวัญสะเทือนใจ แล้วรวมไปถึงผู้ป่วยก็จะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงความคิดความทรงจำหรือความรู้สึกที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขาเคยเผชิญนั้นด้วย กลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มอาการตื่นกลัว arousal and reactivity กลุ่มนี้ก็จะมีอาการตกใจง่ายหวาดกลัวมาก วิตกกังวลรุนแรงนอนไม่ค่อยหลับ หรืออาจจะไปทางหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย อาการกลุ่มนี้ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตประจำวันได้ลำบากยากลำบากเพราะว่ามันอาจจะมีสิ่งคล้ายๆกัน เข้ามาทำให้เขาเกิด การตกใจหวาดกลัวกังวลที่รุนแรงนะครับ กลุ่มที่4ก็จะเป็นกลุ่มอาการความคิดและอารมณ์ผันแปรเรียก cognition and mood นะฮะ ความคิด cognition ก็ความคิด mood ก็อารมณ์อารมณ์ผันแปร คนไข้กลุ่มนี้ก็จะเริ่มเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย คิดลบนะครับ แล้วก็พานคิดไปว่าตัวเองไร้ค่า ตัวเองไม่สมควรจะมีคุณค่าพอที่จะอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ความรู้สึกของเขามัน ความรู้สึกมัน เพี้ยนมันบิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริง นะไม่รู้สึกสนุกสนานกับกิจกรรมที่เขาเคยชอบเคยรักเหมือนแต่ก่อนนะฮะเคยชอบไปเที่ยวทะเลเคยชอบดูหนังก็ได้อันนี้เอารู้สึกไม่มีความสุขสนุกสนานกับสิ่งที่เคยชอบในอดีตแล้วละ พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาการที่ 4 ที่เป็นอาการคิดและอารมณ์ผันแปรนะครับ อันนี้ก็ที่พูดไปนะฮะก็จะเป็นกลุ่ม โรคประสาท ที่เกี่ยวกับประสาทวิตกกังวล ก็จะมีอยู่ 5 โรคแต่ได้ลงรายละเอียดไป โรควิตกกังวลทั่วไป Generalized Anxiety Disorder โรควิตกกังวล Panic หรือ Panic Disorder โรคโฟเบีย โรคกลัว ซึ่งก็กลัวที่สูงกลัวที่แคบกลัวแมลงกลัวน่นกลัวนี่นะครับ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือโรคย้ำคิดย้ำทำ อันที่ 5 ก็คือ โรคเครียดหลังเผชิญเหตุการณ์ร้ายแรงหรือ Post-truamatic sress disorder เนาะอันนี้ก็เป็นกลุ่มของโรคประสาทวิตกกังวลนะฮะ ย้อนกลับไปนี้เราแบ่ง 3 กลุ่มใหญ่ ก็คือกลุ่ม ไซโคซิสกลุ่มโรคจิต 2. กลุ่ม neurosis กลุ่มโรคประสาท 3. กลุ่มโรคผิดปกติทางจิตใจจากโรคทางกาย ยาหรือยาเสพติดเป็น 3 กลุ่มใช่ไหม แล้วเรากำลังพูดถึงกลุ่มของจิตเวชที่เกิดจากความเครียดความวิตกกังวล จิตเวชที่เกิดจากความเครียดวิตกกังวล ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วน 3 ส่วนก็คือ 1. การปรับตัว adjustment disorder 2. โรคกายอันเกิดต่อจิต แล้วก็ 3. โรควิตกกังวลและซึมเศร้า เรากำลังพูดถึงโรควิตกกังวล กลุ่มที่ 3 เมื่อกี้มีโรควิตกกังวลและซึมเศร้า เรากำลังพูดถึงโรควิตกกังวลที่เป็นโรคประสาทเป็น neurosis นะครับ แล้วโรคกลุ่มโรควิตกกังวลเนี่ยก็จำแนกเด่นๆเนี่ย เอาเป็น 5 กลุ่มที่สำคัญสำคัญนะครับ เป็นเด่นๆใน 5 กลุ่ม ก็คือวิตกกังวลทั่วไป Generalized Anxiety Disorder โรคแพนิคตื่นตระหนกนะครับ Panic Disorder โรคกลัวแบบเฉพาะเจาะจงหรือ phobia โรคย้ำคิดย้ำทำหรือ Obsessive Compulsive Disorder โรคเครียดหลังประสบกับเรื่องราวที่สะเทือนใจ อันนี้เขาก็เรียกว่าตัว post traumatic disorder นะฮะ post traumatic disorder
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ